ขอเข้ามา เอาครับเป็นเหลืองแรกของเกมครับชานรงค์พรหมศรีแก้ว
ลูคัสโลชาครับทิ้งยาวมา แดเล่นาทีสุดท้ายนะครับกำลังจะเข้าสู่ช่วงทดเวลาแดเล่พลิกเหนียวตัวรอดมาได้ครับเอาละครับแดเล่ลากขึ้นมาในกรอบมีทะเยเปิดเลยไปครับแม่แล้วก็เอามงลุยไม่ได้โดนยิงซัดเรียบร้อยหนึ่งศูนย์เลยครับโอ้โหทำดีมาเกือบจบครึ่งแรกอยู่แล้วครับ
โอ้โห
มาเสียประตูในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับบิลเลนป๊อปครับซัดให้เมืองทองบุกมานำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
โอ้โหบอลจะได้ประตูอยู่แล้วครับชลบุรีทำไม่ได้ครับสุดท้ายมาเจอทีเด็ดของเมืองทองครับโอ้จากจังหวะยิงของวิลเลียมป๊อปครับเคลียร์กันไม่ดีเองครับของแนวรับของชลบุรี เอฟ ซี ครับโอ้โหมงไม่ดีครับมาเข้าทางปืนวิลเลียมป๊อปครับดูครับจังหวะเปิดมาของเดเลนี่ครับจังหวะมงของกฤษดากาแมนครับมงไม่ดีแล้วมาเข้าทางของวิลเลียมป๊อปครับลูกนี้วิ่งมาฮาร์บอลเล่ด้วยเท้าซ้ายครับตุงตาข่ายเลยครับหมดสิทธิ์เซฟเลยครับ
และจังหวะที่แดนเลลุยไปทางขวาเนี่ย โยนมาถ้ากฤษดาไม่มงก็จะมีผู้เล่นชลบุรีที่เก็บได้นะครับมากฤษดาคือเจตนาดีครับจะถอยมาช่วยเกมรับแต่ว่ามงแล้วเหลี่ยมไม่ดีครับ ดันมาเข้าข้อของทางด้านวิลเลียนป๊อปนะครับโอ้ซ้ายเต็มๆเลยครับลูกนี้นี่สินวีชัยหมดสิทธิ์ครับเพราะว่าเจอระยะเผาขนครับ
นี่ครับ นานๆจะมีโอกาสสักครั้งหนึ่งครับแต่